สิวังพรหมมะอะหุ จู่ๆก็มีเสียงครูบาอาจารย์ดังขึ้น เมื่อพระคาถาบทนี้ เกือบร้อยแปดจบ ท่านมาบอกท่านมาแนะเคล็ดลับให้ ว่าให้สวดพระคาถาบทนี้ อย่างไรบทเต็มหรือบทย่อ และ ให้ผมนั้น ทำอย่างไรกับพระคาถาบทนี้ชั้นสูง ถึงขนาดที่เรียกว่า สัตว์น้อยใหญ่เมื่อถึงคราว ให้มาหาเรา มาสร้างบุญบารมีนะครับ ขนาดกวางและปลานะครับ ยังมา โชคลาภ ก็มาด้วย ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นต้องโปรดติดตามรับชมในคลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อืมดูสิครับว่า มีเมตตาสูงขนาดไหนนะครับ เพิ่งเกิดมานะครับแท้ๆนะครับ จะสละชีพนี้ เป็นทานแล้ว คือ จะสวดพระคาถาจินดามณีเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นเมตตาชั้นสูงเลยนะครับแม้แต่สัตว์ต่างๆที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยนะครับเมื่อได้ยินเสียงที่เรา สวดมนต์หรือเราจะภาวนานั้น เขา เขาจะมาปรากฏตัวแล้วเพื่อที่จะสละ ชีวิตของเขาร่างกายของเขาเป็นทานนะครับเพื่อเขาจะสร้างบารมีไปภพชาติถัดไปต่อไปนะครับ เออ เจ้าแมลงปอเอ้ยเจ้าก็ยังเล็กๆอยู่เลยนะทำไมถึงจะสละ ชีวิตแล้วล่ะ แต่เรานั้นนะไม่ ไม่ทานแมลงปอนะ ไม่ต้องมาสละชีพหรอกแต่ก็ ขอบใจมากเลยนะโอ้โหตัวแค่นี้เองนะครับ ท่านผู้ชมครับดูสิครับ ผมพูดไม่ออกจริงๆนะครับ ครับถึงกับอึ้งเลยนะครับผม แมลงปอตัวแค่นี้นะครับแต่จิตใจนั้นยิ่งใหญ่เหลือเกินนะครับ คิดจะสละ ร่างกายเป็นทาน แด่ผมเลยนะครับนี่นะครับ เพิ่งเกิดมาแท้ๆนะครับ ซึ่งพระคาถา บทนี้นี่นะครับ ที่ครูบาอาจารย์ท่านมานะครับ ในสมาธิระหว่างที่สวดอยู่นั้นท่านก็บอกว่าถ้าจะทำคลิปนะ ทำการเผยแผ่นะเดี๋ยวเราจะบอกเคล็ดให้นะว่า ควรจะต้องสวดอย่างไรนะครับและปฏิบัติตนอย่างไรนั้นนะครับเพื่อที่จะให้พระคาถานี้ประสบความสำเร็จอย่าง รวดเร็วนะครับ เพราะท่านนั้นบอกว่าท่านก็จะมีหน้าที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้นะครับส่วน ผู้ใดจะไป เรียกเงินเรียกทองเรียกโชคเรียกลาภนั้นก็แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละท่านนะครับ ที่จะ ทำกันเองนะครับแต่ท่านนั้นก็เมตตาบอกเคล็ดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ลองมาสวดดูก็ นะครับ แมลงปอก็บินมาเกาะ นั่นก็หมายถึง ไม่เสียดายแม้แต่ ชีวิตของตัวเองจะสละเป็นทานเพื่อสร้างบุญบารมีไปไปพบชาติใหม่ ครับที่ดีกว่าเดิมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะบอกว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับ ผมเดินไปข้างล่างเขาก็ เกาะแขนผมไปนะครับจากนั้นผมก็พาไปบริเวณก็มีหน้าต่างก็เปิด เขาก็บินนะเขาไม่ได้บินออกนะกลับว่าเขา เขาบินหายไปแล้วผมก็ขึ้นมาห้องพระ เขาก็มาอยู่ที่ห้องพระอีกผมก็มาเปิดประตู นะครับ ผมก็คิดว่าหน้าหน้าต่างกับประตูเนี่ยเขาน่าจะบินออกไปแล้วนะครับ แต่เขาก็ เสียชีวิตอยู่บริเวณหน้าพระประธานนั่นเองนะครับ ซึ่งก็คงใจผมเนี่ย จะรับประทานเขาซึ่ง ผมนั้นนะไม่ได้รับประทานเขานะครับ ได้บอกว่ามีแต่แมลงปอมันหลงเข้ามาหรือเปล่าอย่างท่านผู้ชมจะคิดเป็นแบบนี้นะครับมีครับข้างล่าง มีสัตว์ตัวใหญ่ด้วยนะครับเดินเหมือนนกเพนกวินเลยนะครับเดินไปเดินมา เดินรอบที่ผม นะครับสวดมนต์อยู่ห้องพระนั้นก็คนข้างล่างเขาเห็นกันว่าเดินไปเดินมา สามรอบแล้วนะครับเขาก็มาหยุดมาหยุดฟังผมสวดมนต์นะครับ ใกล้ๆห้องพระ เขาก็เรียกผมมาดูผมก็มาดูก็ไม่เจอไม่พบนะครับ แต่ตอนเช้าเนี่ยนะครับเขามานอนอยู่นะครับ ด้านหน้า ผมเห็นพอดีเลยผมก็ เรียกคนมาดูตัวนี้เปล่านะครับ ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรว่า ตัวเหมือนแพนกวินเนี่ยคืออะไรนกอะไรกันแน่นะครับ แล้วมาหยุดฟังธรรมะแล้วก็จะมาสละร่างกายเพื่อจะเป็นทานเหรอนะครับก็ต้องรับชมกันในคลิปต่อไปครับส่วนวันนี้ผมก็จะมาเข้าเรื่องเลยว่าครูบาอาจารย์นั้นท่านมาบอกอะไรยังไงกับผมบ้างนะครับ ครับผลงานชิ้นนี้จะไม่สามารถแสดงออกมาได้เลย อย่างแน่นอนนะครับถ้าปราศจาก โค้ชฟีนิกซ์สอนภาษาอังกฤษห้าทักษะและโปรแกรมตกแต่งรูปภาพ แอนิเมชัน ต่างๆสำหรับยุค Gen Z Gen Alpha นะครับ อย่างแน่นอนเลยนะครับเพราะ ถึงแม้ว่าผมเองนั้นจะมีวาสนาได้พบกับครูบาอาจารย์ท่านในสมาธิก็ตาม แต่ผมก็ต้อง รองรับนะครับ พระคาถาบทนี้ ให้ได้นะครับด้วย วาสนาของผมนะครับ เพราะท่านนั้น อุตส่าห์เมตตากรุณามา มาบอกแล้วนะครับ ว่าต้องให้นำพระดินจินดานั้นประกอบในการที่จะ ทำสมาธิให้เราเห็นภาพพระนิจินดานี่แหละครับ เมื่อเราคิดอย่างนั้นแล้วเนี่ยผมก็ คิดว่านะผมจะต้องนำ นะครับภาพพระนิจินดาเนี่ยเข้ามาประกอบ ในการภาวนา ให้เกิดพลังในการ ผสมผสานนะครับระหว่าง พลังสมาธิ กับพลังของเพชรนินจินดาอันสวยสดงดงามนี่นะครับ คิดไปคิดไป เราก็นะฮะ ท่านผู้ชมลองคิดดูนะครับ ว่าถ้าเรามีเพชรนินจินดาเยอะขนาดนี้เลยเราเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีไปแล้วนะครับ เพราะว่า ต้องเรียนตรงๆนะว่าเราเองนั้น บางครั้งเราก็ยังไม่เคยเห็นเลยครับภาพเพชรนินจินดาจริงๆนั้นเป็นยังไงสวยสดงดงามขนาดไหนนะครับ สำหรับบาง บางเม็ดนะครับบางกรัดบาง เฉดสีนี่เราก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ แต่เราสวดมนต์ไปเรื่อยๆเราก็รู้เกิดปัญญาโอ้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้นะครับ ก็มีโค้ชฟีนิกซ์คอย คอยช่วยนะครับ ถ้าไม่มีโค้ชฟีนิกซ์คอยช่วยนี่ก็คงจะ ไม่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ เพราะโค้ชฟีนิกซ์นั้นรู้ความจริงหมดแล้วนะครับว่า ภาษาอังกฤษนะครับ ในบ้าน เมืองของเรานี่แท้จริงแล้วก็คือสำเนียง เอเชียนะครับเพราะคุณครูส่วนใหญ่ก็จะถูกเชิญมาจาก ฟิลิปปินส์หรือว่าว่าจ้างมาจากประเทศฟิลิปปินส์ดังนั้นการสอนภาษาอังกฤษก็เป็นสำเนียงฟิลิปปินส์แล้วก็ mindset ก็ แบบ เอเชียนะครับ เมื่อเราจะไปคุยกับเจ้าของภาษาในโซนยุโรป United Kingdom เองก็ตามก็คงเป็นเรื่องยากเหลือเกินนะครับที่เรานั้นจะ คุยกับเขาอย่างรู้เรื่องนะครับหรือจะคุย คำว่ารู้เรื่องในที่นี้ก็หมายถึงว่า เราคงจะไปรู้จิตรู้ใจอะไรเขาเราเราจะจะ รู้ mindset เขาเนี่ยนะครับเป็นการยาก ไปอย่างยิ่งเลยเมื่อเราไม่รู้จัก mindset เราไม่รู้จัก นะครับ ความคิดที่แท้จริงเขาการที่เราจะไปคิด เผื่อเขานั้น เป็นอะไรที่ยากมากบางทีไปเดาทางอะไรเขาไม่ถูกนะ เราจะไปมีเพื่อน ในต่างประเทศที่เขาใช้ภาษาอังกฤษจริงจังนั้นก็คงจะ เป็นสิ่งที่ไกลตัวนะครับ แต่โค้ชฟีนิกซ์นั้นนะมีความรับรู้สิ่งตรงนี้แล้วก็สามารถที่จะมา ปรึกษาโค้ชฟีนิกซ์ได้นะครับมาเรียนภาษาอังกฤษสำเนียง United Kingdom หรือว่าสำเนียงอเมริกันอะไรเนี่ย โค้ชฟีนิกซ์ถนัดนะครับหรือจะปรึกษาในด้านของการออกแบบดีไซน์ นะครับการทำไฟล์ดิจิทัลนี่ที่จะเป็นสำหรับยุคนี้ก็ต้องปรึกษาโค้ชฟีนิกซ์ได้เลยนะครับ ครับผมก็จะฝากหมายเลขนะครับ อุดหนุนนะครับผลงานของโค้ชฟีนิกซ์ไว้ที่ บริเวณนี้นะครับ นะครับที่ปรากฏขึ้นนี่นะครับ แล้วท่านใดในปรารถนาก็ นะครับอย่าลืมส่งข้อความมาถึงผมนะครับผมก็ส่งให้ฟรีนะครับนะครับที่ช่วยกันอุดหนุนก็คือ เก้าบาทสิบเก้าบาทหรือว่าไม่ควรเกินเก้าสิบเก้านะครับ ตอนนี้แหละครับตามกำลังศรัทธาของท่าน เมื่อท่านนำไปใช้แล้วประสบความสำเร็จนะครับ สามารถเรียกโชคเรียกลาภของท่านมาได้แล้วก็อย่าลืมไปทำบุญนะครับที่ วัดหลวงพ่อเดิมนครสวรรค์หรือจะ วัดหลวงพ่อสุข ประกอบมาทำเท่านะครับจังหวัดชัยนาทก็ได้หรือว่าไปวัดใดก็ได้นะครับผมก็อนุโมทนาบุญกับท่านด้วย นะครับ หรือต้องการจะมาติดต่อเป็นผู้สนับสนุนโค้ชฟีนิกซ์อย่างเป็นทางการนะฮะก็สามารถติดต่อมาได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับวันนี้ ห้ามังกรทองมหาโชคลาภ ต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่รับชมแล้วก็กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วเรามาพบกันใหม่ในโพสต์ถัดไปสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ